สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนยามบ่ายนะครับยามบ่ายของวันพุธนะครับเพื่อนๆบรรยากาศของผมก็บรรยากาศบ้านๆนี่แหละเพื่อนๆขอตัวไปทำการทำงานก่อนครับเริ่มต้นวันใหม่นะเพื่อนๆนะบรรยากาศของเรา กับการเดินทาง ขอตัวไปทำการทำงานก่อนครับ บรรยากาศของเรา บรรยากาศยามบ่ายๆของวันพุธครับ ขอตัวไปทำการทำงานก่อนครับเพื่อนๆครับเริ่มต้นวันใหม่ขอให้มีความสุขนะครับบรรยากาศการเดินทางของเราครับในแต่ละวัน ตอนนี้อากาศก็สดใสครับเพื่อนๆครับ บรรยากาศชนบทบ้านนอกบ้านเราครับบรรยากาศดีดีครับ ขอตัวไปทำการทำงานก่อนครับเพื่อนๆครับสู้ๆไปด้วยกันนะครับ วันนี้กับผมนาย niran bunya นะครับมาทักทายมาส่งกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับ กับการเดินทางของเราครับในแต่ละวันครับ เพราะเราคือครอบครัวเดียวกันนะครับเพื่อนๆสามัคคีกันไว้ครับสามัคคีคือพลังนะครับ บรรยากาศการเดินทางยามบ่ายๆของวันพุธครับ วันนี้อากาศเย็นสดชื่นครับอยู่กับธรรมชาติชนบทบ้านเราครับเพื่อนๆนะ บรรยากาศของเรากับการเดินทางยามบ่ายๆครับเพื่อนๆขอให้มีความสุขกับการทำงานนะครับเพื่อนๆขอให้มีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้กระทำนะเพื่อนๆบรรยากาศของเราก็ อยู่กับชนบทบ้านนอกบ้านเราครับธรรมชาติบำบัดจิตใจครับ ครับ ตรงนี้จะเป็นเขื่อนกักเก็บน้ำครับเพื่อนๆชนบทบ้านนอกบ้านเราก็ จะทำเกี่ยวกับการทำไร่ทำนาครับ <coughs> ช่วงนี้ก็อากาศก็เปลี่ยนแปลงอยู่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับ พยายามดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเพื่อนๆนะด้วยความเป็นห่วงจากกระผมนะครับ ดูบรรยากาศการเดินทางของเราครับเพื่อนๆในแต่ละวันนะครับ ด้านหน้าจะเป็นเขตชุมชนนะครับเพื่อนๆเราก็ใช้ความเร็วและความระมัดระวังนะเพื่อนๆนะ มีป้ายบอกนะครับเพื่อนๆนะ จะใช้ความเร็วก็ประมาณสัก30นะครับเพื่อนๆเพราะเป็นเขตพื้นที่ชุมชนครับ มีโรงเรียนครับเพื่อนๆแล้วก็มี บ้านเรือนมีร้านค้าครับมีอนามัยนะครับ มีวัดนะครับเพื่อนๆเป็นพื้นที่ชุมชนครับ เราก็ใช้ ความระมัดระวังในการเดินทาง ก็คือการใช้ความเร็ว ในการขับขี่ที่เหมาะสมนะครับ เนี่ยครับ บรรยากาศก็จะมีร้านค้าเพื่อนๆขายของนะครับเพื่อนๆของกินของใช้เยอะแยะมากมายครับนี่เป็นร้านขายลูกชิ้นนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีร้านรับซื้อของเก่าด้วยนะครับเนี่ยครับเพื่อนๆนะ คือการที่เราเอาของเก่าแล้วก็มารีไซเคิลนะครับเพื่อนๆเพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ ได้อีก นะครับเพื่อนๆนะ การเดินทางของเราก็จะมีต้นไม้เยอะแยะมากมายเพื่อนๆครับเพื่อนๆแล้วก็บรรยากาศก็จะมีทุ่งไร่ทุ่งนา ธรรมชาติครับเพื่อน ธรรมชาติบำบัดจิตใจนะครับ อะไรอะไรก็ดีไปหมดครับเพื่อน ตอนนี้เรากำลังเดินทางเพื่อจะไปทำการทำงานครับเพื่อนๆเส้นทางที่เราจะเดินทางก็ เป็นถนนสายเอเชียครับเพื่อนๆทางเข้ากรุงเทพ ก็มีความบรรยากาศ อากาศก็ดีครับเพื่อนๆอากาศสดชื่นแจ่มใสดีครับไม่ร้อนเท่าไหร่นะเพื่อนๆนะ อากาศปกติของประเทศไทยเรานะครับเพื่อนๆ ดูครับประมาณนั้น อันนี้เขาก็จะทำ ฝนเทียมครับเพื่อนๆฝนเทียมไว้ติดหลังคาเพื่อเพิ่มความ สดชื่นนะครับเพื่อได้ไอเย็นนะเพื่อนๆนะบรรยากาศ ก็เป็นการผ่อนคลายความเย็นไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับ ไปแล้วครับเพื่อนๆ ของผมขอตัวเพื่อนๆไปทำการทำงานนะครับนะ เริ่มต้นวันใหม่นะเพื่อนๆนะ พร้อมรับพลังบวก ทักทายเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยามบ่ายๆนะครับ พอดีพี่คนนี้ก็เป็นคนจรจัดนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราจะให้ตังค์ไว้ซื้ออะไรทานนะครับ เฮ้ยโอเค เฮงๆครับ ไปแล้วครับ
ไปทำงานเนี่ย
ไปทำงาน ไปทำงาน ไปแล้วครับเพื่อนๆ ไปแล้วเนี่ยครับ คือการแบ่งปันที่ดีนะเพื่อนๆนะ คือเขาถึงเขาจะเป็นคนประเภทนี้นะเพื่อนๆ แต่เขาก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะเพื่อนๆนะ กับผม พอผมมีผมก็รู้จักแบ่งปันนะเพื่อนๆ นี่คือตัวตนที่แท้จริงของผมครับ นี่ครับเพื่อนๆ นี่ดูบรรยากาศดอกไม้สวยๆงามๆ คือดอกอัญชันนะเพื่อนๆ นี่เห็นไหม สวยงามมากครับเพื่อนๆ บรรยากาศการเดินทางของเราทุกอย่างล้วนสวยงามครับเพื่อนๆนะ บรรยากาศของเรายามบ่ายๆของวันพุธนะครับ เริ่มต้นวันใหม่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูดอกทานตะวันครับเพื่อนๆ ดอกทานตะวันที่เราเคยดูในคลิปนะเพื่อนๆ นี่ นี่ครับ เห็นไหม สวยงามไหมครับเพื่อนๆ ดอกทานตะวันนะครับ สวยๆงามๆนะเพื่อนๆนะ บรรยากาศการเดินทางของเราย่อมสวยงามเสมอครับ ขอตัวไปทำการทำงานก่อนนะครับเพื่อนๆครับ เริ่มต้นวันใหม่พร้อมรับพลังบวกครับ ทักทายเพื่อนๆยามบ่ายๆของการเดินทาง แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ เฮงๆปังๆครับเพื่อนๆครับ บ๊ายบายครับ บรรยากาศการเดินทางของเราในแต่ละวันนะครับ